มาครับมาครับมาเจอกับแบรนด์ Kitaru เจ้าของเดียวกับ Multi-X นะครับผมเราอยู่บางนาตราดกมสิบแปดนะครับผมติดริมถนนใหญ่ไม่อยู่ในป่าไม่อยู่ในหลืบนะครับผมลูกค้าอยากมาดูรถโฟล์คลิฟต์มาดูรถตักนะครับผมมาที่นี่ได้จัดมาครับตัวนี้รหัส เอส แอล เก้าสองศูนย์ นะครับผม A ยกเทสูง สองจุดสี่ เมตรเดี๋ยวทำให้ดู bucket ศูนย์จุดห้า คิว นะครับผมโดยประมาณ ความจุรถรุ่นเนี้ยใช้อยู่ประมาณหนึ่งตัน ตัวนี้ที่สำคัญเลยครับผมคือแรงม้า แรงม้าของเราเนี่ยเจ็ดสิบสี่นะครับผมเจ็ดสิบสี่แรงม้าหรือประมาณอ่าห้าสิบห้ากิโลวัตต์แบรนด์ยวนเน่นะครับผมยวนเน่ จัดให้เต็มๆแรงเหลือๆเยอะๆเลยเสียงดังหน่อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองให้ทีมงานให้ดู อันนี้ก็เหมาะกับตักหินตักทรายปกตินะครับผมหรืองานดันงานไถปรับพื้นถนนก็ปรับได้นะครับผมคันเล็กๆคันเท่าไหร่นะโปรสองแสนกว่าบาทเอง อ่าเดี๋ยวให้ช่างกอล์ฟลองขับดู นี่บุ้งกี หนาๆแน่นๆอย่างนี้ใช้ยี่สิบปีก็ไม่พังนะครับผม ยกเลย Kitaru เจ้าของเดียวกับ Multi-X นะครับผม อยากได้รถตักดีๆคุณภาพดีๆอะไรมีพร้อมมาที่เรา ขายของหน่อยครับอยากโม้ ขับอย่างนี้ได้ไหมก๊อฟ อย่างที่บอกนะครับผมเรทแรงม้านะครับผมห้าสิบห้ากิโลวัตต์หรือ ม้าเจ็ดสิบสี่ตัวเลยเอาไปเลยจุกๆนะครับผม คันก็จะเล็กๆอย่างนี้เหมือนที่ลูกค้า ตามหานะครับผมอยากได้คันเล็กๆมีไหม ตัวที่เล็กกว่าเจ้าตัวเก้าสองหกก็คือคันนี้แหละครับเล็กสุดละ ไม่มีเล็กกว่านี้แล้วครับลูกค้าและราคาก็ไม่แพงด้วย อุปกรณ์ครบอะไรครบ อยู่กับมือเราแล้วของต้องครบ ไม่ครบไม่ขาย นี่เวลาระบบเบรกก็ใช้ระบบ Air Disc Brake นะครับผมก็คือแอร์เบรกก็คือเบรกลมนะฮะแล้วเราแถม กล้องตัวนี้มีกล้องหลังด้วยเนาะ ดูแล้วเหรอ ไม่รู้ป่ะ <laughs> เหมือนตอบแบบไม่มั่นใจ แต่มีกล้องหลังด้วย โอเคถ้ายังไงถ้าต้องการที่จะมา test ตัวนี้มาที่บางนาตราดกมสิบแปดได้นะครับผมติดริมถนนใหญ่เลยจะเห็นป้ายเลยนะครับผมมาเลยครับมาดูกันมาดูกัน